แค่มีเธอเดินไปข้างๆกัน ไปไหนก็ไปด้วยกัน ยิ่งอยู่ก็ยิ่งผูกพัน แค่มีเธอเท่านั้นเสื้อ I'm Noob
ให้เสื้อ I'm Noob เป็นเพื่อนที่รู้ใจ เดินทางไปพร้อมกับคุณ ของแท้ต้องที่ร้าน Wipe On เท่านั้น เสื้อ I'm Noob ใส่แล้วไม่ noob จากที่เราทดลองมานะฮะ bug ชุดเกราะอมตะและ bug ม้าบิน วันนี้เราจะใช้2 bug นี้นะฮะในการทำ quest เป็น quest เดิมที่ยังทำไม่ผ่านนะครับ quest นั้นนั่นก็คือการนำร่างของ Tesla กลับมาขายที่ 70,000 เมตร คือเราต้องบินกลับมาอยู่แล้วเพราะว่าเดินไม่ทันนะฮะปกติแล้วเราจะเสียเวลาสู้กับ Tesla อยู่ค่อนข้างนานนะครับเพราะว่าเลือดเขาเยอะ แต่วันนี้เราจะใช้วิธีการใช้ไม้กางเขนจากหมู่บ้านนะครับเก็บมาให้เยอะที่สุดนำมากองรวมกันไว้และให้เขาเหยียบนะครับมันจะเป็นการทำ damage ที่เยอะมากไม่ต้องซื้อเชื้อเพลิงเลยนะฮะเพราะว่าเราจะใช้ bug ม้าบินอ๋อเราต้องเปลี่ยนครับ ผมต้องการม้าตั้งแต่เริ่มเกมเพราะฉะนั้นคาวบอยฮะ โอเคเรียบร้อย เราทำการ หยิบชุดเกราะนะฮะอันนี้ม้ามานี่ก่อนม้าเจ้าม้ามานี่อยู่นิ่งๆก่อนอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆก่อนอย่าเพิ่งไปไหนโอเคแล้วก็ มาอยู่ในกระเป๋าซะ เดินไปเดินมา เอาล่ะวิธีการก็เหมือนเดิมนะฮะ ทุกคลาสทำได้หมดนะครับในการใช้ชุดเกราะ ทำให้กลายเป็นอมตะ เราทำการใส่ชุดเกราะ1อันหมวก1อันก่อนแล้วก็ respawn แล้วก็เดี๋ยวนะเจ้าม้า <laughs> ไปไกลๆเจ้าม้าก่อน เดี๋ยวเจ้าม้าโดนฟ้าผ่าไปด้านนู้นไปด้านนู้นไปด้านนู้นแล้วรีบ spawn รีบ spawn เดี๋ยวไม่ทัน โอ้ยเกือบ โอเค จริงๆให้เขายืนตรงนู้นน่ะดีแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรครับ <laughs> ชีวิต ใส่ชุดเกราะมาอีกชุดหนึ่งแล้วก็ใส่กล่องลังอันนี้เป็นการซ้อนทับเรียบร้อยแล้วก็ respawn ใหม่แล้วก็ใส่ชุดเกราะไปอีกทีหนึ่งแล้วก็ใส่กล่อง ก็ทับไปอีกชั้นหนึ่งแล้วก็ respawn ใหม่เราจะไปหยิบไม้กางเขนทุกหมู่บ้าน รวมถึง Holy Water ด้วย คลิกคลิกนะฮะกดคลิกแล้วก็นั่งให้ได้ จังหวะต้องพอดี แบบนี้แล้วก็ เอาเมาส์ออก โอเคครับยังได้ครับโอเคโอเคครับมัน <laughs> อาจจะ control ยากนิดนึง ไปได้ไหมได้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 ด้านไหนอะผิดด้านผิดด้านด้านนู้นด้านนู้นด้านนู้นเจ้าหมาอยู่นิ่งๆก่อนอยู่นิ่งๆอยู่อยู่นิ่งๆเอาล่ะผมว่า <laughs> ลงก่อนดีกว่า หมู่บ้านอยู่ไหนอยู่นู่น ไปรถไฟก่อนก็ได้ครับ 3,000 เมตรยังไม่เจออะไรเลยฮะ วันนี้ว่างเปล่าเหลือเกิน เดินมาเดินมาโอ้โห holy water แป๊บนึง holy กดหยิบแป๊บนึง ไปไหนละ อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงโอเค Holy Water มา เอาไปกินซะทั้งหมู่บ้าน ขวดเดียวเหลือๆ เรียบร้อยโอ้มีโจรตรงนู้นพอดีเลยม้า โอเคฮะ นี่ไม้กางเขนหนึ่ง มีอีกไหมมีอีก ใจเย็นใจเย็น เก็บไม้กางเขนก่อน มีอันเดียวเหรอ มีอันเดียว โอ๊ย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 ยิงไม่เข้ายิงไม่เข้า ยิงไม่เข้าหรอก แป๊บหนึ่ง reload แป๊บหนึ่ง <laughs> Easy เอาละมาเจ้าม้า แบบนี้แล้วก็ โอเคครับ ปืนมา โอเค มันต้องแบบนี้ โอ้ฟาร์มพอดีเลย ได้ม้าบินปุ๊บเจอฟาร์มต่อเลย ข้างในมีเกวียนแน่นอน พร้อมกับซอมบี้4ตัว มีเก้าอี้ไหม ไม่มีเก้าอี้แฮะ เอาใส่กระเป๋ามาก่อนอ๋อเก้าอี้มีอ๋อไม่มีมีอันมานะกลับมาที่หมู่บ้าน ทำไมซอมบี้กลับมาเยอะขึ้นอ่ะ เมื่อกี้โดนไปหมดแล้วไม่ใช่เหรอ อย่าบอกนะว่ากลับมาแล้ว spawn ใหม่โอ้เก้าอี้โอเคครับไปเฮ้ยไปแล้วเจ้ามา ซอมบี้อย่างเยอะ เจ้ามา เจ้ามาเร็วเอาเช้าแล้วเช้าแล้ว ไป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 โอ้โหเฮ้ยซอมบี้เมื่อกี้เราจัดการไปหมดแล้วนะมาจากไหนเนี่ยเต็มเลย แต่ดีที่เราเป็นอมตะ ไม่ต้องห่วงฮะปลอดภัยแน่นอน เลือดไม่ลด ดังป้องแป้งป้องแป้ง เฮ้ยไม่ได้แล้วเหรอ ไม่บินแล้ว โอ้เซ็งเลย ไม่ลอยแล้ว โอเคมาเจ้ามา <laughs> เอาใหม่ หมู่บ้านก่อนหมู่บ้าน ไม่ต้องไปบู๊เก็บแต่ไม้กางเขนอย่างเดียว มีม้าไหมใกล้ๆยานพาหนะสำรองมี เรามีอันม้าอยู่โอ้2 อัน โอเค อันม้าอันม้าอันม้า อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆมาด้านนี้มาด้านนี้มาด้านนี้ โอเค ไป ไปก่อนไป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 เฮ้ยซอมบี้อย่ากัดม้าเฮ้ยซอมบี้ <laughs> เรียบร้อย ไป อันนี้เก็บไปขายหน่อยซื้อกระสุนปืนด้วยหมดแล้ว ยังไม่เจอแลบเลยอะ รอบนี้แลบอยู่ไกลจัง แคมป์หน่อยโจรโจรโจรขอของหน่อย ไปซื้อปืนด้วยลืมเลยต้องซื้อปืนด้วยนะฮะ เพราะว่าแลบต้องสู้กับพวกเรานักวิทยาศาสตร์ปืนนายจะแรงแค่ไหนก็ตามแต่ว่าเราขอไรเฟิลก่อนแล้วกัน bolt action rifle มาเลย นั่นแหละครับผมนัดเดียวฮะเรียบร้อยเอ๊ะหรือว่าตัวที่แบบนั่งไปแล้วเนี่ยมันจะนั่งยากขึ้น เป็นไปได้นะ เหมือนจังหวะมันไม่ลงตัวแล้วอะ ได้โอเค หมู่บ้านหมู่บ้านหมู่บ้าน เดี๋ยวสิซอมบี้แป๊บนึง ทำไมไม่มีไม้กางเขน เฮ้ย อย่าบอกนะว่านี่คือ <laughs> หมู่บ้านที่ <laughs> เราย้อนกลับมา จริงด้วย ผมย้อนกลับมา ก็ว่าอยู่ทำไม <laughs> หมาตัวนี้นี่แหละดีแล้วหมาแบบไม่มีชีวิตขึ้นง่ายกว่า ทำบั๊กง่ายกว่านะฮะ control ยากก็จริง แต่ขี่ง่าย ไม่งั้นตอนท้ายนะฮะกลับมา 70,000 เมตรเดี๋ยวขึ้นไม่ทัน โบสถ์อยู่ขวามือ ต้องจำไว้ด้วย โบสถ์อยู่ขวามือ โอ้เจอแล้วแลบโอ้ย นึกว่าเลย โอเคมา ได้อยู่ ลูกน้อง Tesla มา นักวิทยาศาสตร์ซอมบี้ มาเลยครับ มารวมกันเยอะๆทีเดียวเลย ดีมากเดินเป็นวงกลมนะ ยืนเป็นวงกลมซะ โอเคครับมาเลยมาเลย reload แป๊บหนึ่ง reload แป๊บหนึ่งเป็นไงฮะ มากันเยอะดีนัก อ๋อโอเคครับเรียบร้อย ปืนมา เงินมา ปลายทางหรือยังยังใช่ไหม ยังไปต่อไปต่อ มาถูกทางนะ <laughs> เดี๋ยวลงทางอีก โอ้ยนานมาก เหนื่อยกว่าเล่นปกติอีกนะ ถึงยังถึงแล้วโอ้โอเค มาเลยลงกลางหมู่บ้านเลยฮะ <laughs> เราไม่กลัวพวกนายเลยอะยิงมาเลยครับยิงมาเลยครับ เราไม่กลัวเลย ป้อมปืนล้มไปซะ มีอีกไหมตรงนี้ข้างหน้าป้อมปืน เราบุกมาถึงในหมู่บ้าน ได้เวลา เตรียมตัวสู้ Tesla มีเวลา4 นาทีใช่ไหม รีบสู้กับ Tesla โอเคครับแล้วก็ เอาไม้กางเขนไปวางตรงที่เขาจะมา วางกองกันไว้ นี่แหละ Tesla มาตรงนี้เลย Tesla โอ้โยนมาแต่ไกล เอาปืนนี้มา มาใกล้ๆมาใกล้ๆตรงนี้มาใกล้ๆตรงนี้ มาใกล้ๆนั่นแหละโอ้โห เรียบร้อย ไปเลยไปเลย <laughs> ไปเลย เอาละนี่คือความยาก เราจะไปได้หรือไม่ โอเค โอเค ไปตรงไปอย่างเดียว ไปให้ถึงหมู่บ้านไปถึงป้อมโอ้ยลุ้น <laughs> จะถึงไหมเนี่ยยังไม่เจอหมู่บ้านเลย หมู่บ้านแล้วหมู่บ้านแล้ว อีกนิดเดียวนิดเดียวเพลงใกล้แล้วครับเพลงใกล้จะจบแล้ว เพลงใกล้จะจบแล้ว ถึงแล้วนิดเดียวเร็ว เร็ว ด้านไหนด้านไหนด้านไหน ที่ขายอยู่ไหนอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่อยู่นี่ โอเค โอเค Tesla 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 เรียบร้อยเรียบร้อยครับผมโอ้โหเจ้าม้าขอบใจมากนาย อุตส่าห์พาเรามาส่งถึงนี่ขอบใจมากๆเพลงจบ เย้